สวัสดีวันนี้พี่หมีมาหน้าวัด นางพญาพิษณุโลกครับ วัดนางพญานะ ไม่ใช่วัด พระมหาธาตุนะ ครับนี่วัดนางพญานะครับ ชัดเจน อ่ะ มาเข้าไปดูกัน ว่าในโบสถ์มีอะไร มีเข้ามาในพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอพุทธคุณกันนะ เดี๋ยวจะให้หลวงพ่อเขาเจิมหลังพระให้ด้วยนะครับ พิเศษอันนี้ครับ องค์พระนางพญาที่มีกลิ่นหอม สมเด็จนางพญาเรือนแก้วนะครับ ซึ่งถ้าใครมาแล้วจะได้กลิ่นหอมดอกไม้ผิดปกติ อันนี้ ไม่ใช่ดอกไม้นะ นี่คือดอกไม้พลาสติกนะครับ แต่องค์เนี้ย อยู่ที่คนมีบุญ ถ้าคนมีบุญมีโชค จะรับกลิ่นหอม นวลมาเลย อันนี้เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ บอกเลยว่า อ่ะดูคาถา นะครับ บอกเลยว่า สุดยอดจริงๆสำหรับผู้หญิงนะ พี่หมีทำให้เต็มที่ ร่วมบุญกันมีจำนวนจำกัด มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับผู้หญิง อันนี้คือ สมเด็จนางพญาเรือนแก้วนะครับ ดูนะครับ เป็นพระผู้ทรงพลังมากสร้างโดยสมแม่ พระมารดาของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ สร้างเพื่อให้ลูกชายไปปกป้องออกรบ ใครจะเป็นผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงที่เป็นแถวหน้า ควรเช่าที่นี่ไว้ พี่หมีมี พิเศษสุด บอกเลยว่า เอ็กซ์ต้า สำหรับ เอฟ ซี โดยเฉพาะ โอกาสผ่านมาแล้วก็เลยแวะมา ทำพิธีเจิมหลังพิเศษให้ด้วย นะครับ เดี๋ยว ให้ชมกันใจเย็นๆ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวจะปิดแผ่นหลังทอง ปิดแผ่นหลังทองแล้วก็ จะขอพุทธคุณเอาทองจาก สมเด็จนางพญาเรือนแก้ว ปิดหลังไปด้วยนะครับ ทำวันนี้วันดี ติดตามกัน
สิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังมนุโมพุทธายะสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังมนุโมพุทธายะอสังสุโรโคสะภุพะนะโมพุทธายะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิยะเอ็นดูสารพัสตุนะโมพุทธายะเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะโมพุทธายะมะอาหุนะโมพุทธายะสัพพพุทธานุภาเวนะสุนะจเรนะโมพุทธายะ
สาธุ ครับ อันนี้ฮะคือพระนางพญานะฮะอ่ะดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆนี่นะพระนางพญานะ เห็นนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวพี่หมีจะไปผ่านพิธี เพิ่มพลังพุทธคุณนะ ใครสนใจทักมา มีจำนวนจำกัดนะครับ รุ่นพิเศษ รุ่นวันที่ยี่สิบสี่วันนี้เป็นวันดี วันนี้ที่มา เช่าบูชาเนี่ยยี่สิบสี่สิงหานะครับ เป็นวันดีวันหนึ่ง นะ ดังนั้นใครได้วันนี้ไปเป็นวันเสาร์ด้วย ถือว่าโชคดี สมทบทุนร่วมบุญกัน ติดต่อพี่หมีได้ มีจำนวนจำกัดนะครับ อ่ะดูซะ วัดนางพญานะครับ อ่ะไม่เชื่อเดินตามมา เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ สนใจทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ นี้เลย มีจำนวนจำกัดสมทบทุนร่วมบุญกันนะ เจิมทองแล้ว บอกเลยว่า ดี นานๆทำให้ทีหนึ่ง สาธุกับคนที่ร่วมบุญกับพี่หมีนะครับ